เขตพื้นที่การศึกษาระยองเขตหนึ่ง กำกับถึงห้าหน่วยงานสถานศึกษา เมืองบ้านค่ายปลวกแดงนิคมพัฒนา บ้านช้างมารวมเป็นหนึ่งซึ่งผูกพัน สร้างคนดีสร้างคนเก่งให้ก้าวไกล บนพื้นฐานความ
มาที่โรงเรียนแห่งนี้แต่เช้าเหมือนกัน ได้เห็นสิ่งดีๆ ที่เป็นอะไรโดดเด่นกับโรงเรียนนี้มากมายเลยค่ะเดี๋ยวจะคุยให้ฟังนะคะ
ครับ อ่าโอเคดีครับ
วันนี้พี่วีเรามีผู้มาคุยข่าวกันหลายคน สาวๆสวยๆมากมายค่ะแลร้อ
คือมีผมเนี่ยมีผู้ชายอยู่คนเดียวเนี่ย
ผู้ชายพี่วี คือเดี๋ยวนี้ผู้ชายหายาก
ครับ
มีใครบ้างเอ่ยค่ะ ไหนทักทายท่านผู้ชมรายการหน่อยนะ พี่วาด
ค่ะ ทัศนาจิตศรีนะคะ
อืม เป็น
ผอกลุ่มส่งเสริมการจัดการศึกษา
เป็น เป็นผอ. กลุ่มส่งเสริม วันนี้ วันนี้มีผอ.กลุ่มเสริมมาคุยข่าววันนี้นะคะ ก็น่าจะ ตื่นเต้นแหละ ผอ.กลุ่มเสริมมาคุยนะคะ
ค่ะ
และไปทางซ้าย
สวัสดีค่ะ
สาวสวยคนนี้
นางอรวรรณสมจิตค่ะผู้อำนวยการหน่วยตรวจสอบภายใน
ค่ะ วันนี้ก็มีพี่ออนมาคุยข่าวแต่ต้องเป็นข่าวที่ไม่เครียดนะคะพี่ออน
ค่ะ ไม่เครียดแน่นอนค่ะผอค่ะรับรองได้เลยค่ะ
ในในฐานะผอ.กลุ่มตรวจสอบภายในนะคะเอาไม่เครียดนะคะ เอาให้ผู้ชมรายการนั้นมีความรู้สึกสบายใจและไม่ต้องตรวจสอบ แล้วก็ข่าวครั้งนี้คือไม่ข่าวตรวจสอบนะคะ ข่าวคุยกันสบายๆ และสาวสวยข้างๆดิฉัน และสวยกว่าดิฉันเนี่ยนะคะ ใครนะ
ค่ะก็สวัสดีค่ะเดือนแห่งความรักแล้วก็เป็นเดือนแห่งปีใหม่ของชาวจีนนะคะวันนี้ท่านผู้อำนวยการก็เอาความรัก ของที่ท่านมีแล้วก็ของเขตมีมาฝาก กับปลายทางค่ะสน.ปิยพัฒน์พระพลาค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ก็พี่ใหญ่ของเรานั่นเองนะคะ
เออ
ทีนี้ในเรื่องของการบริหารจัดการครูเนี่ยไม่ได้จบเรื่องการเงินโดยเฉพาะมีปัญหาแน่นอนค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เรื่องการสอนนี่ถือว่าเป็นหนึ่งแต่เรื่องเงินเริ่มมีปัญหาเขตพื้นที่เนี่ยเรามีนโยบายในการแก้ปัญหาหรือว่าสร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการจัดสรรการทำบัญชีหรือการใช้จ่ายที่มันถูกต้องโปร่งใสนะคะตามนโยบายท่านผอเขต
เออ
นะคะ
อืม
ท่านทำอย่างไรเขตทำอย่างไรวันนี้ผอหน่วยตรวจสอบภายในมีเรื่องเล่า
ค่ะ
แต่เป็นเรื่องดีๆเรื่องฟังแล้วไม่เครียด
สำหรับ เรื่องดีแน่นอนค่ะวันนี้ ไม่เครียดค่ะวัน
ได้เลยค่ะพี่ออนวันนี้เช้านี้
วันนี้เราเราจะไม่เล่นแอคเครียดค่ะ
เออ เลยค่ะ เลยค่ะ
ค่ะสำหรับหน่วยตรวจสอบภายในของเรานะคะก็มีการเขียนแผนงานเพื่อออกตรวจสอบการปฏิบัติงานด้านการเงินการคลังอยู่แล้วนะคะแต่ในการตรวจสอบของเขตตรวจสอบภายในเราเน้นให้คำแนะนำปรึกษาค่ะเราทราบดีค่ะสน.ใหญ่ค่ะว่า คุณครูไม่ได้จบการศึกษามาทาง
ทางด้านการเงินการบัญชี
การเงินใช่ค่ะ
ถ้าจบทางนี้ก็เข้าเป็นครูไม่ได้ค่ะพี่ออน
ค่ะ ทุกคนต้องมาทำการเงิน
ระบบสายครู
เพราะฉะนั้นตรวจสอบก็เลยมีการไปให้คำแนะนำอยู่แล้วในการเขียนแผน
อืม
แต่สิ่งที่จะนำมาเล่าข่าวบอกต่อสำหรับเช้าวันนี้นะคะ ของตรวจสอบภายในก็คือ ในกลุ่มโรงเรียนนิคมพัฒนาโดยผอ.
นพดลแสนผูกเออ
นพดลแสนบูค่ะ
ค่ะ
ได้
ทำไมคะ
ทำกิจกรรมมากิจกรรมหนึ่งแล้วก็เสริมสร้างสมรรถนะข้าราชการอันที่ดำเนินการด้านการเงินการคลังตรงนี้เลยค่ะ
ว้าว
ที่ครูมีความรับผิดชอบ
อ๋อ
ดีจังเลยค่ะ
แล้วให้ตรวจสอบไปเป็นวิทยากร
อืม
ในวันนั้นแล้วก็มีภาพมาให้ชมนะคะว่า
ค่ะ
คลิปก็คือว่าในวันนั้นไปโอ้ยหัวเราะกันคิกคักเลยค่ะไม่เห็นเครียดกันเลย
เหรอคะ
หรืออาจจะเป็นเพราะวิทยากรไม่เครียดค่ะ
วิทยากร
ไม่เครียดค่ะวันนั้นไปตลกสร้างบรรยากาศให้ให้ได้รับชมอ่าได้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 เข้าถึงเราอ่าและก็เข้าใจการดำเนินการด้านการเงินในเวอร์ชั่นที่มันไม่เครียด
เป็นตลก อ๋อ ค่ะ อ
ไม่มีใครง่วงเลยค่ะผอ.
ืม ค่ะ
นพดลเองก็บอกว่า
ตื่นเต้นตลอด
ตื่นเต้นตลอดอ่ะเพราะเดินไมค์แล้วถามตลอดค่ะ
อ๋อ ในภาพก็มีนะคะวิทยากรเนี่ยไม่เคยอยู่กับที่เลย
ใช่ค่ะ ไม่อยู่กับที่ เพราะฉะนั้น
ค่ะ
คนอบรมมีส่วนร่วมด้วยนะ
หลับไม่ได้ ถ้าหลับปุ๊บยื่นไมค์ทันทีเลยค่ะผอ.ท่านผอ.นพดลก็
วิทยากร active
active ตลอดค่ะ
active ตลอดนะคะ
เมื่อไหร่ใครหลับไมค์ไปทันทีค่ะ
โอ้
แสดงว่าคุณครูต้องมีความรู้ความเข้าใจ และดำเนินการในเรื่องของการการเงินได้อย่าง
ใช่ เอ๊ะและและนี่อันนี้กลุ่มนิคมพัฒนา
ค่ะ
และจากกลุ่มข่ายพระเจ้าตากว่าไงอยาก
อยากได้บ้าง
จะทำบ้างเหรอ
ทำบ้างอยากได้
ต้องทำยังไง
แล้วพี่ออจะว่ายังไง
บอกมันเลื่อนมาป่ะเนี่ยครับ
นี่ไปทำแค่กลุ่ม เอ
เอามาเออ่
อ นิคมและก็ไปโรงเรียนนิคมห้า
ข่ายพระเจ้าตากอยากได้บ้าง
แค่นั้นเอง
อ่าค่ะทำอ่าที่นิคม
แล้วพี่ออมีแผนยังไงคะในเรื่องนี้
อ่าก็ก็ก็บอกอ่าติดตลกนิดนึงได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
กิจกรรมดีมากเลยนะคะ อย่าบ่อยเลยนะ
อ่า พี่ออสิบอกว่าได้เลยตลอดเวลาโทรมาและฉันจะพาไป
ให้เป็นให้รวมในกลุ่มไว้
ฉันจะไปหาเลย
ให้รวมเป็นกลุ่มค่ะ
เอ
เออ
อค่ะค่ะ
เพราะปกติตรวจสอบภายในมีแผนอยู่แล้วค่ะแต่ว่าด้วยด้วยแผนของอ่าตรวจสอบอาจจะไม่ครอบคลุมทั้งหมดนะคะ
อืม ก็อาจจะเป็นช่วงว่างของพี่ออนนะคะ ซึ่งเสาร์อาทิตย์พอไหวไหมคะพี่ออน
ได้ ได้ค่ะขอให้ทำมาเสียงเบาๆค่ะ
เสียงเบาๆเบาๆนะคะ กระซิบนะคะ ท่านผู้ชมรายการอาจจะเป็นท่านผอโรงเรียนอยู่ด้วยด้วย
ได้
ทีนี้
คุณครูอยู่ด้วย
ครับทีนี้ผอโรงเรียนบ่อยๆผออรวรรณเนี่ยไปเจอเรื่องเด็ดมาอีกครับ
ค่ะ
อะไรล่ะคะพี่ออน
บอกสอนน้อยยักษ์เราเรื่องเนี้ยยักษ์เราเรื่องเนี้ย
แล้วรู้สึกพี่บีจะรู้เรื่องของดึกเขามากไปกว่าเจ้าตัวไหมคะเนี่ย
มันมันแพ้เขาออกมาเขาไม่เลือกมาเล่าให้ฟังอ่ะตลอดนะครับผอ
อ๋อ อ่ะพี่ออนมีเรื่องอะไรกัน
ใช่ไหม
อ่าที่ เขียนแผนออกโรงเรียนนะคะในการเขียนแผนออกโรงเรียนเราจะตรวจหนึ่งค่า
เออ
การจัดการด้านการระบบการเงินอยู่แล้วแต่เราจะมีการไปดูอาหารกลางวันด้วยค่ะ แต่อาจจะไม่ได้ไปกับผอ.
ค่ะ
พัฒนันนะคะกลุ่มส่งเสริมเพราะว่าเรา
ค่ะ
อยากไปดูเรื่องอาหารกลางวัน
เราแยกกันไป
เราแยกกัน
เราแยก
เออ
เราแยก
กันไป
ไปแต่ในของตรวจสอบคือไปแล้วก็ลง
กันไป แต่เราไม่หลงกันนะคะ
เราไม่หลงกัน
พื้นที่
เราไม่หลงทาง
ไม่ลงค่ะ
อ่า ไม่หลงนะ
ก็เลยอาจจะได้ไปเจอโรงเรียนเล็กขนาดเล็กแต่เขามีการ
จัด
ดำเนินการอาหารกลางวัน
อืม
ซึ่งอาจจะเป็นเรื่องเล็กตรงนั้นแต่เราประทับใจ
มองว่าเป็นเรื่องดี
ในส่วนที่อาจจะไม่ได้มีโรงเรียนที่เรานำเสนอในวันนี้การไปตรวจโรงเรียนมีหลายโรงแต่เราหยิบมายกตัวอย่าง
อืม
แค่บางโรงเป็นตัวอย่างหนึ่งเป็นตัวอย่างหนึ่ง
แค่บางโรงเนื่องจากการถ่ายทอดสดของเราอาจจะมีเวลาจำกัด
อ่ะแล้วพี่ออนยกโรงเรียนอะไรมาคะเนี่ย
เราก็เลยยกตัวอย่าง ก็จะมีโรงเรียนบ้านตะเกาทองนะคะ
บ้านตะกอทองอยู่ในอำเภอ
สิ่งที่น่าสนใจอำเภอเมืองค่ะ
อำเภอเมืองของเรา
สิ่งที่น่าสนใจก็คือ
แล้วพอโรงเรียนราคาชื่ออะไรคะเอาเอาดับชื่อต้องให้เครดิตพอโรงเรียนก่อน
ชื่ออ่าผอ.นิสากรค่ะ
อืมเห็นภาพแล้วล่ะค่ะ
สิ่งที่น่าสนใจคือเขาให้เด็กหยิบผลไม้เองค่ะเราก็เลยบอกอุ้ยน่าสนใจส่วนโรงเรียน
อ๋อ
ใครจะกินอะไรก็ไปหยิบเอาอืม
หยิบเถิดเลยค่ะ
เอาที่เอาที่เอาที่ต้องการ
ว่ามีหลากหลาย
ใช่ค่ะ
มีหลากหลาย
จะมากจะน้อยก็แล้วแต่ปริมาณคือสามารถควบคุมความต้องการตัวเองได้แล้วก็สามารถที่จะเป็นอิสระนิดนึงไม่ใช่ว่าถ้าหยิบมาเท่านี้ปรากฏว่าเวลากินไม่อิ่มแล้วจะไปขอต่อ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ได้ใช่
อันนี้อันนี้โรงเรียนอะไรนะครับโรง
ก็กลัวคุณ
อันนี้โรงเรียน
โรงเรียนอะไรเนี่ยเออสวยดีนะ
บ้านเขาห้วยมหาค่ะ
บ้านเขาห้วยมหาดอยู่ในอำเภอ
อาหาร หน้าผาเลยนะคะเนี่ยวัดวัดวัดค่ะขอขอประทานโทษค่ะ
เออ อ๋ออดีนันท์
แสดงว่ามีคนคอยติดตามนะคะแก้ข่าวให้
ตกลงห้วยเดี๋ยวก่อนค่ะพี่
เขาห้วยนะ
บ้าน
ออนเอา
คะ
เขาห้วยมาฮาน
ดีๆค่ะ
เขาห้วย
บ้านเขา
วัดเขาห้วยมหาดอยู่ที่อำเภอบ้านฉางนะ
บ้านค่ายชากมหาดขอโทษค่ะ
ค่ะอ้าวงั้นเอ่ยชื่อใหม่ค่ะไม่ใช่เขาห้วยค่ะต้องเป็นขอชื่อใหม่
บ้านค่าย
บ้าน
ถูกๆนะคะ
อ๋ออะไรครับ
บ้านชากมหาด
มหาดค่ะ
อยู่อำเภอบ้านค่ายค่ะพี่ออน
มาฮาน
เพราะว่า
อ๋อพอชวลิต
อืมพอชวริตนะคะเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนนี้
บ้านชากมาฮานบ้านชากมาฮาน
และอยู่อำเภอบ้านค่ายนะคะอาจจะใกล้เคียง
เออ
ใกล้ๆเคียงก็ต้องขอ
พ้องเสียงกับ
อ๋อ
ขออภัย
มาฮาน
ชื่อ
โรงเรียน
เหมือนกันที่บ้านชาก
โรงเรียนค่ะ
ทางอำเภอบ้านฉาง
มาฮานบ้าน
ก็คือโรงเรียนนี้ก็คือเขาจะให้เด็กสวดมนต์หรือขอบคุณอาหารทุกจานที่ได้รับ
ของเรา โอ้ยน่ารักจังเลยค่ะ
จาก
โรงอาหารสวยด้วยโรงอาหาร
เป็นการปลูกฝังเรื่องของ
ส่วนโรงเรียนที่สามก็คือโรงเรียน
สวยด้วย
โรงเรียนอะไรคะพี่ออน
นิคมสิบค่ะส่วนอันนี้ก็คืออาหาร
นิคมสิบนิคมสิบพอโรงเรียนชื่อพอจำได้ไหมคะต้องเอ่ยชื่อ
อ๋อหทัยชนก
พอใช่
พอไทยชนกโอ้เยี่ยมมากเลย
วงการศิลป์
โรงอาหารสวยมาก
และโรงเรียนนิคมสิบนั้นอยู่ที่อำเภอ
โรงอาหารสวย
อำเภอ
ปวกแดง
อำเภอปลวกแดงครับ
จุดเด่นของเขาก็คืออาหารที่ให้เติมเขามีให้วางไว้เหมือนเดิมค่ะให้วางให้เด็กตักตามอัธยาศัย
ปลวกแดง อืม เหมือนกับเป็นบุฟเฟ่
ใช่เฉพาะส่วนที่เติมนะคะ
ส่วนที่เติม
ส่วนที่เติม
วางไว้ต่างหากคือแยกส่วนเลยนักเรียนจะได้ไม่รู้สึกเกรงใจใครถูกไหมคะถ้าตัวเองไม่
ส่วนที่เพิ่มใช่ ใช่
โอเคแล้วเนี่ย
อิ่ม อ๋อ
ค่ะ
อ๋อ
นะ
ถึงช่วงตื่นเต้นค่ะเป็นช่วงที่ทางระยองเขตหนึ่งจะตามไปเยี่ยมชมโรงเรียนในพื้นที่นะคะและโรงเรียนที่เราจะไปในวันศุกร์ข้างหน้านี้โรงเรียนนั้นนะคะท่านผู้ชมรายการที่ชมอยู่นะคะลองเดานะคะว่าจะเป็นโรงเรียนไหนดิฉันหยิบมาแล้วนะคะจากแก้ววิเศษและเราก็จะประกาศชื่อโรงเรียนเอาไว้ให้ท่านผู้ชมรายการนั้นตามไปดูกันต่อนะคะว่าโรงเรียนแหม
โอเค
อันนี้กลัวว่าจะแบบ
โอเคใช่ไหมคะ
ค่ะ รู้สึกที่จะแบบมั่นคงจังเลยนะคะเอาละค่ะพอถึงคราวนี้แล้วนะคะเขาบอกเลยนะคะว่าท่านผู้ชมรายการจะต้องตามไปดูกันต่อไปค่ะโรงเรียนแห่งนั้นคือโรงเรียนบ้านเขายายชุมค่ะยินดีกับโรงเรียนนะคะเราไปเจอกันใหม่ที่โรงเรียนบ้านเขายายชุมนะคะวันนี้ดิฉันแล้วก็พี่ๆทั้งสี่ท่านมีพี่วีพี่ออนพี่ใหญ่แล้วก็พี่วาดพร้อมทั้งท่านผู้อำนวยการโรงเรียนปวีณาคำมูลเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองค้อที่เรามาทำรายการวันนี้ขอให้ท่านผู้ชมรายการนั้นมีความสุขและสมหวังทุกคนนะคะส่วนพวกเราจากรายการและทีมงานของรายการนี้ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็น ดี แอล อี ที ท่านผู้อำนวยการกลุ่มและผู้ที่มานำเสนอข่าววันนี้นะคะขอให้มีความสุขด้วยค่ะแล้วก็ให้ท่านผู้ชมให้กำลังใจรายการของเราด้วยนะคะรายการของเรานั้นไปตามสถานที่แล้วก็จะจัดรายการนี้ไปจนกว่าพวกเราจะหมดแรงค่ะแล้วเราก็จะทำรายการนี้ให้มีคุณภาพและปรับปรุงรายการตลอดค่ะและท้ายสุดนะคะขอให้ทุกท่านที่เป็นคนชาวเชื้อชาติสัญชาติจีนในโอกาสที่จะถึงตรุษจีนและเร็วนี้นะคะซินเจียยู่อี่
สินิโหชา
ซีนี้หัวใช้ใครที่อยู่ในเทศกาลนี้นะคะให้มีความสุขและได้แตะเอียเยอะๆนะคะขอบคุณทุกท่านค่ะขอปิดรายการไว้แค่นี้สวัสดีค่ะ